คอนรุ่นหนึ่งแล้วค่ะ คือเริ่มประชุมตั้งแต่ 2 เดือนที่แล้วธีมคอนเสิร์ตเนี่ยได้แล้ว น่าจะอยู่ที่ 5,000 บวกนะ ก็อยากให้ถึงหมื่นเหมือนกันนะคะที่นั่ง เพราะอยากทำกันแค่รอบเดียว จะได้แบบ ป้างทีเดียวเลย ใช่เตรียมทิชชู่มาเลยนะคะ ในปีถัดๆไปก็น่าสนุกนะคะว่า BNK ของพวกเราจะไปยังไงต่อนะคะเวอร์เชอร์ก็ค่อนข้างถือว่าก็ถอยมาเยอะแล้ว ยังไงก็มาเจอกันได้งานจับมือสำหรับหลายๆคนนะคะ น่าจะเป็นครั้งสุดท้ายสำหรับหลายๆคน
มีฝันใดๆที่ไม่พร้อมจะไป ที่เข้มแข็งได้ในวันนี้เพราะมีความรักของเธอ
คอนรุ่นหนึ่งแล้วค่ะ <laughs> อยู่ในกระบวนการคุยค่ะ ตอนนี้ก็ member มีวางคอนเซปต์วางอะไรที่อยากจะทำไปค่อนข้างเยอะแล้วนะคะ ทีเนี้ยก็คือก็น่าจะเชิญแล้วก็ทีมกัปตันนี่แหละ ที่จะต้องเข้าไปคุยกับ Official ว่าเอายังไงทัดยังไง ไม่รู้ว่าเขาจองสถานที่ที่ไหนได้นะคะ ในช่วงเวลานั้น แต่คิดว่าน่าจะอยู่ที่ 5,000 บวกนะ แต่ว่าไม่น่าพอเหมือนกัน ก็อยากให้ถึงหมื่นเหมือนกันนะคะที่นั่ง เพราะอยากทำกันแค่รอบเดียว จะได้แบบ ป้างทีเดียวเลยอะไรเงี้ย ก็อยู่ในกระบวนการการคุยกันอยู่นะคะกำลัง plan กันอยู่นะคะ แต่ก็คืบหน้าไปเยอะแล้วคอนเซปต์ธีมคอนเสิร์ตเนี่ยได้แล้ว member ช่วยกันคิดออกมาได้แล้ว พวกเราประชุมกันไปประมาณ คือเริ่มประชุมตั้งแต่ 2 เดือนที่แล้ว แต่ว่าประชุมคือทุกคนมีงานอะเนาะ ก็จะได้ประชุมกันเดือนละครั้งอะไรอย่างเงี้ย แต่ตอนนี้ต้องเป็นทีมกัปตันเข้าไปคุยกับผู้ใหญ่ต่อก่อน แล้วก็ค่อยมาทีเดียวว่ายังไงค่ะ ราชมังตอนนี้คงไม่ถึงนะคะ <laughs> ราชมังยากเกินไปค่ะ <laughs> ไม่คุ้มกันนะคะ เพลงประจำรุ่นตอนนี้มีอยู่ค่ะ แต่ก็กำลังอยู่ในกระบวนการทำเช่นกันนะคะ มีเพลงซึ้งๆอยู่ในคอนเยอะอยู่ค่ะ <laughs> ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะออกมายังไง แต่ก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดนะคะ อ๋อใช่ Believer ใช่เพลงออกมาแล้วนะ วันช่วงคอนเสิร์ตก็ได้ดูน้องๆ จริงๆ พวกหนูก็คือดูกันตอนซ้อมกันมาแล้วนะคะ แต่ก็รู้สึกว่าเอ้ยเป็นความหมาย แต่ว่า MV เพิ่งดูกันครั้งแรกนะคะ ถือว่าทำได้เป็น story ที่ค่อนข้างดีมากๆเลย เนื้อเพลงจากโอคาดะนานะจัง ก็ได้คุยกับนาจังใน เพราะว่านาจังลงในอินสตาแกรมว่าเอ้ยเพลงของ BNK ออกแล้วนะที่เขาแต่งหนูก็เลยแบบเอ้ยขอบคุณมากๆเลยนะ ว่าทุกคนชอบกันมากๆเลย นี่เมื่อเช้านาจังก็เพิ่งตอบมาตอนประมาณ8โมง8โมงที่นู่นก็คือ6โมงเรานะคะ ว่าเขาดีใจมากๆเลยชีหรือว่าแบบทักไปขอบคุณนะคะเวอร์ชันเนื้อญี่ปุ่นไม่น่าจะลงนะคะคิดว่าเพราะว่ามันออกมาเป็น original ไทยนะคะ ก็เป็นคนหนึ่งที่ดู story รู้สึกว่าก็ดีเหมือนกันที่เป็นจังหวะเวลาที่พอเหมาะพอสมที่แบบ story ของโมบายก็คือแบบเยี่ยมยอดพอดีเลยอย่างเงี้ยแล้วก็บอกเลยว่าเจนนี่ร้องไห้หนักมากค่ะ แล้วก็น้ำใสก็ร้องตามแล้วก็เจนก็ร้องแต่วู้ร้องหลายคนตอนนั้นก็หันไปก็CGM ร้องกันละนะป๊อปเปอร์ก็ไป เชอก็ตอนแรกว่ามันก็ซึมๆแหละแล้วก็แบบ ท้ายเพลงก็ แมะแมะแล้วก็หันไปเห็นเด็กๆหันไปเห็นน้องๆก็ เรียบร้อยเห็น member gen 1กันเองก็เรียบร้อยหยุดไม่อยู่เลยค่ะ ก็ยังไม่ยอดนะคะ ไปด้านหลังก็ เห็นหน้าเพื่อนก็ พากันร้องนั่นแหละค่ะ ใช่ค่ะก็กำลังคิดว่าถ้าคอนจบนี่ไม่รอดอยู่ดีคิดว่านะคะ เจนนิสก็คือสภาพแบบ คือถ้าหนักสุดอะเจนนิส เดี๋ยวบอกเลยนะตามนั้นแหละใช่เตรียมทิชชู่มาเลยนะคะเอ้ยบูมเชอไม่ร้องเชอไม่ได้ไปบูมกับเขาวันนี้ วันงานไปดู MV อย่างเดียวตอนท้ายนะคะอ๋อช่วงบ้านแห่งหัวใจก็คือหนูเข้าไปอยู่ข้างหลังค่ะหนูไม่ออกมาฟังค่ะ ฟังเดี๋ยวแย่อีกนะคะเดี๋ยวร้องหนักกว่าเดิมนะก็เลยไม่ได้ออกมาฟัง แต่ก็ได้ยินเพลงนะแต่ก็ไปอยู่ข้างหลังไปคุยกันเมมไปเมมกันเองอะไรเงี้ยพากันร้องนะคะ นั่นแหละก็รู้สึกดีมากเลยแล้วก็รู้สึกว่าเอ้ยเพลง2เพลง3มันก็ Make Noise กับ Kino Yori ก็เหมือนเป็นความหวังใหม่เนาะเป็นเจนต่อไปอะไรเงี้ยก็แบบ น้องๆก็ทำได้ดีมากๆเลยก็ในปีถัดๆไปก็น่าสนุกนะคะว่า BNK ของพวกเราจะไปยังไงต่อนะคะก็ฝากต่อไปด้วยนะคะเวอร์เชอร์ก็ค่อนข้างถือว่าก็ถอยมาเยอะแล้วแต่ว่าก็ยังอยากอยู่กับน้องๆอยากอยู่ทำงานในนี้เท่าที่เวลายังมีอยู่ก็จะทำให้เต็มที่นะคะพูดไปจะร้องไหมตอนนี้ไม่ร้องแล้วค่ะ <laughs> นั่นแหละมันก็เหนื่อยกันมาเยอะแหละ member อยู่ด้วยกันมาเข้าใจได้ ยังไงก็พอพูดถึง Believer แล้วเนื้อเพลงดีขนาดนี้นะคะก็ฝาก MV ด้วยนะคะแล้วก็รายละเอียดอัลบั้ม ไม่รายละเอียดซิงเกิลก็ออกมาแล้วงานจับมือก็ประกาศแล้วนะคะยังไงก็มาเจอกันได้งานจับมือตุลานี้นะคะไม่รู้สินะยังไงก็ถ้าเกิดใครกังวลก็มาแล้วกันแล้วแต่นะคะ แล้วก็ <laughs> ใช่ค่ะเห็นจำนวนบัตรรอบพิเศษเพราะว่าจากเหตุการณ์รอบที่แล้วนะคะที่มันค่อนข้างเกินเวลาไปหนักมากเนี่ยเขาก็เลยขออนุญาตทางบริษัทก็เลยคิดกันว่าอาจจะต้องจำกัดจำนวนหรือยังไงเนี่ยลงมานิดนึงนะคะก็จริงๆช่วงรอบหลังๆแต่มันก็ไม่หนักเท่างานจับมือรอบแรกๆของวงที่เกิดขึ้นแล้วนะคะที่แบบทุกคนจะต้องต่อกันเกือบแบบ4ชั่วโมง5ชั่วโมงกว่าจะเจอเชอเนี่ยแต่ ช่วงเวลาประมาณรอบก่อนรอบพิเศษอาจจะค่อนข้างวนกันได้เยอะอยู่นะคะยังไงก็ถ้าเกิดใครที่อยากมาสบายๆไม่ต้องต่อแถวนานน่าคิดว่าน่าจะมาช่วงรอบก่อนรอบพิเศษอันนั้นจะค่อนข้างดีนะคะคือมันก็เป็นการบอกว่าเรายังได้รับความนิยมอยู่แหละค่ะก็ดีแล้วนะคะแต่ว่าด้วยความที่เวลามันเกินไปค่อนข้างเยอะมากๆจริงๆเนี่ยเขาก็เลยแบบว่าหาวิธีที่จะแบบเอ้ยอาจจะแต่ละคนน้อยลงหน่อยอะไรอย่างเงี้ย อาจจะสำหรับหลายๆคนนะคะน่าจะเป็นครั้งสุดท้ายสำหรับหลายๆคนเชอไม่รู้ว่าจะนับอยู่ในนั้นไหมแต่ก็ แล้วแต่ถ้าเกิดใครมาเจอได้ก็มาเจอกันก่อนแล้วกันนะคะ แต่ว่าก็ยังน่าจะอีก ยังคุยอยู่ค่ะ <laughs> ยังอยู่ในช่วงตัดสินใจอยู่ในระดับหนึ่งเหมือนกัน คงบอกล่วงหน้ามากไม่ได้ขนาดนั้นนะคะ แต่ทุกคนก็น่าจะรู้แหละค่ะว่าเมื่อไหร่ <laughs> เดี๋ยวก็รู้เองแล้วว่าตอนไหนจะเป็นครั้งสุดท้ายนะคะ แต่ว่า อันนี้ ไม่รู้ ไว้เจอกันนะคะสำหรับวันนี้ก็มาพูดคุยประมาณนี้เล่าเมาท์มอยขิงข่านานอยู่เหมือนกันนะเนี่ย <laughs> อัปเดตให้ฟังกันแล้วก็พูดถึงสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะเดี๋ยวบอกเลยว่าดีใจกับซิงเกิลนี้มากๆนะคะ รู้สึกแบบอ๋อ fulfill เจอกันค่ะ จะไปเอาข้าวขึ้นมากินได้แล้วและเก็บของต่อใกล้สิ้นเดือนแล้วนี่นะ สิ้นเดือนแล้วด้วยนี่ช่วงนี้อีก3วัน จะขึ้นเดือนใหม่แล้ว สู้ๆนะทุกคน จะผ่านไปอีก1เดือน เดือนนี้เดือนอะไรนะ เดือน8เข้าเดือน9แล้วเหรอ ว้าว ถึงเดือน9แล้วนะคะ เจอกันนะคะ อีเวนต์ตอนนี้ถ้าจะเจอกับเชอน่าจะกีฬาสีแหละ คิดว่านะ แต่เหมือนก่อนกีฬาสีจะมีงานอะไรสักอย่าง แต่ เดี๋ยวว่ากัน เดี๋ยวก็ใกล้ๆน่าจะบอกอีกทีนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากสำหรับ 3-4 วันที่ผ่านมานะคะ บ๊ายบาย
ติดตามดูไลฟ์ของพวกเรา รวมถึง Exclusive Content กับ VR และยังมี theater ด้วยนะคะ โหลดเลย I am 48 Application.